بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين والربع فرض اثنين الزوج مع الولد أو ولد الابن سواء كان الولد منه أو من غيره ต่อไปนะนี่คือฟารัดที่สองฟารัดแรกคือนิสฟูนะปรากฏให้กับคนห้าคนส่วนแบ่งที่สองก็คือโรบะโรบะคือเศษหนึ่งส่วนเศเป็นฟารดุสไนนี้เป็นส่วนแบ่งให้คนสองคน คนที่หนึ่งก็คืออัซซาวจ อัซซาวจู สามี แสดงว่าคนตายเป็นผู้หญิง อ่าคนตายเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ มีสามีที่รับมรดก เขาจะได้เศษหนึ่งส่วนเศ ได้เศษหนึ่งส่วนเศนี่มาอัลวะลัดพร้อมกับลูกคือลูกของมยัดนะลูกของมยัดมี สามีจะได้เศษหนึ่งส่วนเศพร้อมกับลูกชายพร้อมกับลูกนะไม่ว่าชายหญิง หรือว่าวะลาดิลอิบนีหรือว่าลูกของลูกชาย นะหรือว่าลูกของลูกชาย ซาวะอุนกานัลวะลัดมินฮูไม่ว่าลูกนั้น ไม่ว่าลูกนั้นจะมาจากเขามาจากตัวสามีคนนี้ ลูกของมายัดนี่ อ่าอาจจะว่าเป็นเป็นลูกของเขาเองเลยกับกับผู้หญิงคนนี้กับคนที่ตาย เอามินไกริฮีหรือว่าลูกนั้นมาจากคนอื่นไม่เกี่ยวนะตรงนี้ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขว่าต้องเป็นลูกของเขาหรือเป็นลูกของใครนะ คือคือให้มีลูกอะไรกันมายัดมีลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกที่มาจากคนอื่นสามีก่อนหรือว่าเป็นลูกที่มาจากเขาก็เลยแต่ นะเมื่อมีลูกนี่ก็แสดงว่า เอ่อ สามีก็จะได้รุบุนะคือได้เศษหนึ่งส่วนสี่ ต่อไปนะครับว่าหัวและมันมันหมายถึงอัลอัลรุบุนี่ รุบุนี่ก็จะได้ให้กับฟารดุซาวญะเป็นภรรยาเหมือนกัน ภรรยานี่ก็จะได้รุบุเหมือนกัน วะซาวญะตัยน์ภรรยาสองคนก็ได้รบะรวมกันนะแบ่งเท่าๆกัน วะซาวญาตบรรดาภรรยา อ่าบรรดาภรรยาก็จะได้รบะเหมือนกัน อ่าก็คือคนที่มีภรรยาหลายคนแบบนั้นเลยนะภรรยาสองคนสามคน สี่คนมากสุดแต่ของภรรยานี่ได้รบะนี่ตอนไหนมาอาอาดามินวะลัดเอาวะลาดิลอิบนีในขณะที่ไม่มีลูก ในขณะที่ไม่มีลูก และ ไม่มีลูกชายนะไม่มีไม่มีลูกและก็หรือว่าไม่มีลูกของลูกชาย ตอนนั้นนั้น ผู้เป็นภรรยานั้นจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ แต่สามีนี้ สามีที่เราก่อนหน้านี้นะแต่ว่าไม่ลูกนั้นจะได้เท่าไรแล้ว ครึ่งหนึ่งจะมาเศษหนึ่งส่วนสองนิสฟู แต่ถ้ายังลูก สามีนั้นจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ นะส่วนภรรยานั้นจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ตอนไหนตอนที่ไม่ลูกแสดงว่าตอนยังลูกนั้นจะได้อีกอีกส่วนอีกส่วนแบ่งอื่นมันจะไม่ใช่ไม่ใช่โรบอทจะเป็นส่วนแบ่งอื่น เอาเราเลยนะครับมุสลิมกล่าวว่าวัลอับซอฟิซาวจาฮัสฟุตตะที่ซอฮะที่ฟาซะที่สุดในเรื่องของภาษานะครับตรงนี้ คำว่าซาวจาจริงๆแล้วไม่ต้องใส่ตาก็ได้ นะไม่ต้องใส่ตาที่ฟาซะนั้น ไม่ต้องใส่ตาซาวจ เราสามารถกล่าวได้นะว่า ฮาดิฮิลมารอะห์ผู้หญิงคนนี้นี่ซาวจี เป็นภรรยาของฉันโดยที่ไม่ต้องใส่ตาไม่ต้องใส่ซาวจตี แต่ วะลากินอิสบาตุฮาฟิลฟะรออิดอัฮซะนุลิตัมยีซีแต่ถ้าว่าการให้ปรากฏกับมัน อิสบาตุฮาฮาลบไปหาตานะอิสบาตุฮาอิสบาตุตะการให้ปรากฏกับตาคือจากคำว่าซาวจเป็นซาวจะ อัฮซันดีกว่านะครับฟิลฟะรออิดในวิชาฟะรออิดนี่ ในเรื่องของฟะรออิดนี่ เราสมควรใช้ตานะครับลิตัมยีสเพื่อต้องการแยกแยะเลยนะ อ่าต้องการแยกแยะให้ชัดว่าเออนี่สามีหรือภรรยาตัวใดลงแต่ถ้าว่าเรื่องหลักภาษานั้น ที่ภาษาที่สุดนะครับคำว่าซาวจะไม่ต้องใช้ตา เอานะ คือคำว่าซาวจคำเดียวนี่ก็คือได้ทางความหมายสามีและก็ได้ทางความหมาย ภรรยา ได้ทั้งใช้ได้ทั้งสองเลย เอาหมดไปตรงนั้น ต่อไปว่าซุมุน นี่คือฟัรดูที่สามนะฟัรดูที่สาม และซุมนซุมนหมายถึงเศษหนึ่งส่วนแปด เศษหนึ่งส่วนแปด ใครมั่งที่ได้เศษหนึ่งส่วนแปด เนี่ยฟัรดุซาวญะเป็นส่วนแบ่งของภรรยา เศษหนึ่งส่วนแปดภรรยาถ้าไม่ลูกได้เศษหนึ่งส่วนสี่ แต่ถ้าหากว่ามีลูกจะได้เศษหนึ่งส่วนแปด ฟัรดุซาวญะ วัซาวญะตัยน์ และก็เป็นส่วนแบ่งของภรรยาสองคนวัซาวญะและก็บรรดาภรรยาคือแรกง่ายหนึ่งถึงสี่ จะได้ในเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนแปดทั้งหมด เอามาแบ่งกันให้ฐานเลยนะคือแรงง่ายๆทรัพย์สินแต่ว่าสมมติมีเมียสี่คนแบบนี้นะ ทรัพย์สินก็จะแบ่งเป็นแปดส่วน ถ้ามีภรรยาก็มายัดอยู่กันใช่ไหม หนึ่งส่วนแบ่งให้กับบรรดาภรรยาแรงไงแต่ว่า แต่ว่าอย่างสี่คนกับสี่คนนั้นเอาแบ่งเอาแบ่งมาหนึ่งส่วนเลยก็แบ่งกันระหว่างกัน ใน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 หนึ่งส่วนนั้น ในหนึ่งหนึ่งในแปดแต่ว่าเลยนะมาแบ่งกันให้กับภรรยา นะสี่คนนั้นเท่าเทียมกัน เข้าใจนะ เอาในกรณีนี้นี่ครับเทวารับสินแปดมาอัลวะลัดเอาวะลาดิลอิบนีพร้อมกับมีลูกนะครับ พร้อมกับมีลูกสามีภรรยานี่ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนแปดถ้าหากว่ามายัดมีลูก หรือว่ามีลูกของลูกชาย
ตัดลูกตรงนี้หมายถึงว่าลูกชาย
ใช่ ไม่ไม่ลูกหญิงลูกชาย แต่ว่าลูกอันแรกนี่ก็คือทางลูกหญิงลูกชายครับ
สองเลย
แต่แต่ว่าวะลาลินอิบนี่ก็เหมือนกันวะลาดินอิบนี่ก็เหมือนกันก็คือ ล้านนั้นคือไม่ว่าล้านหญิงล้านชายแต่ต้องมาจากลูกชาย อ่าเป็นแบบ วะยัชตะริกนะกุลลุฮุนนะฟิสซุมุน และพวกนางหมายถึงบรรดาภรรยานี่ก็จะมีหุ้นส่วนกันนะทั้งหมดเลยพวกนางนี่จะมีหุ้นส่วนกันในหนึ่งในแปด อ่าเรียกว่าคือได้หนึ่งในแปดแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแบ่งกันแล้วนะในลักษณะ ที่เท่าเทียมกันนะ อ่าสิ่งที่แบ่งกันคือเท่าเทียมกัน แต่มีเซก็แบ่งเป็นเซกองจริงๆล่ะเข้าใจไหม แต่มีสามก็แบ่งเป็นสามกองแต่มีสองก็แบ่งเป็นสองกองแต่มี คนเดียวก็แบ่งกองไม่ต้องแบ่งเคย อ่าเป็นแบบนั้น อ่า <coughs> ไม่ใช่ว่ามีเซ ทุกคนได้เซหนึ่งส่วนแปดไม่ใช่แบบนั้นนะเข้าใจไหม ไม่ใช่ความหมายแบบนั้นไม่ใช่ว่ามีภรรยาเซคนทุกคนได้เซหนึ่งส่วนแปด นะแสดงว่าทรัพย์สินแบ่งเป็นแปดส่วนได้ภรรยาไปสี่ส่วนได้แล้ว ไม่ใช่แบบนั้นความหมายนั้นคือหนึ่งสมมตินะที่ดึงออกมานั้น บรรดาเมียทั้งสี่คนนั้นก็คือมีมีส่วนรวมในในหนึ่งในหนึ่งในแปดตรงนั้น ไอ้หนึ่งในแปดนั่นแหละเอามาแบ่งให้เท่ากัน เข้าใจนะ ต่อไปนะครับวัสซุลุซานี วัสซุลุซานีแล้วก็เศษเศษสองส่วนสาม นะเศษสองส่วนสามนี่อันที่อะไรแล้วนิสฟูรุบะ รุบะเศษ สมุนนะ รุบุเศษสุมุนเซสามอันนี้เซเลยนะซูลูซาน ฟารดูที่ฟารดูที่ที่เซ คือซูลูซานเศษสองส่วนสาม หมายความว่าทรัพย์สินแบ่งออกไปเป็นสามส่วน ได้สองส่วนนั่นแหละเรียกซูลูซาน ได้สองส่วน <coughs> อ่าดังนั้น <coughs> ซูลูซานนี้ใครบางที่ได้กับฟารตุอัรบาเตนเป็นส่วนแบ่งของคนเสคน หนึ่งอันบินไตนลูกสาวสองคน อักซัดขึ้นไป ลูกสาวสองคนนะขึ้นไป สองคนสามคนสี่คนนะ คือจะได้เศษสองส่วนสาม แต่ถ้าหนึ่งคนได้แต่ไรแล้ว นิสฟูตั้งแต่ไม่ผ่านมาเลยก่อนหน้านี้ ถ้ามีลูกสาวหนึ่งคน ได้นิสฟูลูกสาวนี่ ฟัรดุคอมซานะอัลบินตุบินตุนอิบนี แต่ถ้าว่าสองคนขึ้นไปได้เศษสองส่วนสาม เช่นเดียวกันนะครับหลานสาวที่มาจากลูกชายว่าบินตายินอิบนี และหลานสาวที่หลานสาวสองคนที่มาจากลูกชายก็เช่นเดียวกันฟะอักซัดขึ้นไป หลานสาวสามคนสองคนสามคนสี่คนขึ้นไป พวกเขาก็จะมีส่วนรวมในการรับเศษสองส่วนสามของมรดก วะฟีบะดินุซาคีในบางนิสก็ใช้คำว่าบานาตุลอิบนีอันนี้ก็แล้วแต่นะ อ่า ก็ถือว่า สันว่าจะใช้คำว่าบานาตุลอิบนี อืมแต่ตรงนี้ใช้คำว่าลูกสาวสองคนขึ้นไปใช่ไหมบินตะยินอิบนีฟะอักซารอ แต่ตรงนี้คือใช้คำว่าบานาตุลอิบนีคือบรรดาลูกสาวบรรดาลูกสาวของลูกชาย คือหลานสาวที่มาจากจากลูกชายใช้คำว่าบรรดาลูกสาวไปเลย <coughs> ต่อไปนะครับ วัลอุคตัยน์ และ บุคคลที่สองบุคคลที่สามนะ บุคคลที่หนึ่งคือบินตัยนะลูกสาว สองคนขึ้นไป บุคคลที่สองที่ได้ซุลุซันก็คือหลานสาว สองคนขึ้นไป และก็บุคคลที่สาม ที่ได้เศษสองส่วนสามเหมือนกันคือวันอุคตัย พี่สาวน้องสาว สองคนขึ้นไปเหมือนกัน อันนี้คือบุคคลที่สามพี่สาว น้องสาวสองคนขึ้นไปมีนันอาบีวันอุม พี่สาวน้องสาวที่พอเดียวแม่เดียวกัน มีนันอับวันอุมมันคือจากป้าจากมาไม่ถึงพอเดียวกันแม่เดียวกัน อันนี้คือบุคคลที่สามต่อไปบุคคลที่สี่ที่รับเศษสองส่วนสามเหมือนกันก็คือ วาลิลอุคตัยน์มินันอับ และ เศษสองส่วนสามนี้ได้กับพี่สาวหรือว่านางสาวสองคนขึ้นไปจากพอเดียวกันคนละเม พอเดียวกันคนละเมก็ได้ซูรุซันเหมือนกันนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับถือว่าลูกสาวสองคนลูกสาวหลานสาวสองคนขึ้นไป พี่สาวพ่อเดียวกันแม่เดียวกันหรือว่าพ่อเดียวกันคนละแม่สองคนขึ้นไปได้รับซุลุซันเศษสองส่วนสามนี้ตอนไหนครับฮาซาวะฮาซาอิงดะอิงฟิรอดิกุลลินมินฮุมาอินอันอิควะติฮิม ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ฮาซาหมายถึงมาซะกัรนานี่อิงดะอิงฟิรอดิกุลลินมินฮุมาในขณะที่ทั้งหมดจากทั้งสองนี่ ทั้งหมดจากทั้งสองหมายถึงพี่สาวน้องสาวนะเออมันพี่สาวน้องสาวสองคนขึ้นไปนี่ ปลีกตัว โดดเดี่ยว ปลีกตัวออกจากอันอิควะติฮินจากพี่ชายน้องชายของพวกเขา อิควะนี่มันจะเหมาะ คำว่าอาคนนะ อาควาต อันนี้มันจะเหมาะมาจาก อุคตุนอืม คือไม่มีไม่มีพี่ชายน้องชายเรื่องง่ายๆเนาะในขณะที่ อ่า พี่พี่สาวน้องสาวนี่คือไม่มีไม่มีพี่ชายน้องชาย ตอนนั้นจะได้รับซุลุซาน ถ้ามีถ้ามีรับอาซอบะขนาดเลยนะถ้าจะมีมีจะรับอาซอบะ เข้าใจไหมถ้ามีพี่ชายหรือน้องชายนั้น พี่ชายน้องชายจะลาก พี่สาวน้องสาวมารับ มรดกแบบอาซอบะคือรับแบบของเหลือ อ่าคือถ้าว่ามีผู้ที่ว่ารับแบบส่วนแบ่งให้ผู้ส่วนแบ่งก่อน เพราะว่าแบ่งให้ผู้ที่รับส่วนแบ่งเสร็จก็คือที่เหลือนั้นก็จะเป็นของพี่สาว พี่ชายน้องชายเลยกับพี่สาวน้องสาวนะเพราะว่าพี่ชายน้องชายนี้ก็จะหลากให้กับพี่พี่หญิงของเขานะหรือว่าน้องสาวของเขานั้นมารับแบบอาซอบะ ไม่ไม่ไม่รับแบบส่วนแบ่งเข้าใจไหม เอานะ ทีนี้ ฟาอินกานะมาอาฮุนนะเออนี่ฟาตะเฟรถ้าหากว่าเออไอ้ที่ว่ารับเศษสองส่วนสามนี่ตอนที่ว่าไม่มีพี่ชายน้องชายถ้ามีล่ะ ตะเฟรอธิบายตรงนี้ฟาอินกานะมาอาฮุนนะซะกะรุน ถ้าหากว่า มามีพร้อมกับพวกพวกพวกนางนี่มีซะกะรุนมีผู้ชาย พวกนางก็จะรับแบบอาซอบะและบางที่พวกนางได้มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสามก็ยัง พวกนางนี้อาจจะได้มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสามก็ยังอาจจะได้หน่วยว่าก็ยังขนาดเลยนะ ฟะกอดยะซิดนะอะลาซุลุซันบางที่พวกนางจะได้มากกว่าเศษสองส่วนสามก็มี บางประเด็นนะ บางประเด็นบางกรณีนี้บรรดาพี่สาวน้องสาวนี้ก็จะได้มากกว่าเศษเศษสองส่วนสาม อะไรมุสลิมยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะกามาลากุนนะอัชรอนวะซักรุวาฮิดัน ดังเช่นว่าบรรดาผู้หญิงลูกสาวหรือว่าพี่สาวน้องสาวนี่มีทั้งหมดสิบคน วะซักัรและผู้ชายมีคนเดียว นะ ผู้ชายมีคนเดียวผู้หญิงมีสิบ เราแบ่งเป็นกี่ส่วนตรงนี้ อืมแบ่งเป็นกี่ส่วน แบ่งเป็นสิบสองส่วนถูกต้องไหมเพราะผู้ชายเท่ากับสอง ผู้หญิงสิบแสดงว่าบวกกันเป็นสิบสองส่วน สิบสองส่วนผู้หญิงได้กี่ส่วนได้สิบส่วนจากสิบสอง มากว่าไหม มากว่าไหมมากว่าสิบสองส่วนสามไหม เพราะว่าสิบสองส่วนสามนั้น สิบสองส่วนสามคืออะไร มันมันสี่สี่สามสิบสองใช่ไหมสี่สามสิบสองแต่สี่สอง สี่สองแปดใช่ไหมถ้าหากว่าสี่สองส่วนสามนี่คือจะได้แปด สี่สองส่วนสามคือคือแปดแต่พวกนางดังมดนั้นได้สิบตั้งแต่ก็ได้คนละส่วนคนละคนได้สิบ แสดงว่าในประเด็นแบบนี้ในรูปแบบนี้นี่ บรรดาพี่สาวน้องสาวสิบคนนี่ได้มากกว่าซูลุซานได้มากกว่าสี่สองส่วนสาม ผู้ชายได้สองนะพวกเขาได้คนละส่วนได้สิบส่วนด้วยกัน <coughs> นะฟะละฮุนนะอาชาระตุนมีนมินมินมินิสไนนิมินิสไนอาชาระ ดังนั้นสำหรับพวกนางนั้นคือสิบส่วนจากสิบสองส่วน คือคิดโดยรวมนะคิดโดยรวมพวกนางจะได้ สองสิบส่วนจากสิบสองส่วนคือมากกว่าสิบสองส่วนสามเลยพอสิบสองส่วนสามคือแปด วะฮียะและสิบนะวะฮียะไม่ถึงเราไปหาสิบอักซารุมินซูลุไซฮา มันมากกว่าสิบสองส่วนสาม ของกองมรดก สิบสองส่วนสามคือแปดนะพวกนางได้สิบ วะกอด ยังกุซูและบางที่หน่อยบางที่นี้ก็จะหน่อยกว่า พวกนางนี่ก็จะได้หน่อยกว่าเศษสองส่วนสามกาบินไตนมาอาอิบไนน์ เช่นลูกสาวสองคนพร้อมกับลูกบ่าวสองคน ตรงนี้แบ่งเป็นกี่ส่วน ลูกชายสองเท่ากับสี่ส่วนถูกต้องไหมพอผู้ชายได้สองผู้หญิงได้หนึ่งใช่ไหม อ่าแล้วก็ผู้หญิงสองคนแสดงว่าหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนเป็นหก หกส่วนต่างเพศผู้ชายได้สี่ผู้หญิงได้ ได้สอง ผู้หญิงได้เท่ากับหนึ่งหนึ่งซุลุส ไม่ใช่สองไม่ใช่ได้หน่อยว่าอะไรนะได้เพียงหนึ่งซุลุสไม่ใช่ซุลุซานไม่ใช่ได้สี่สองส่วนสามได้หนึ่งซุลุสนะ อ่าถ้าว่าแบบนี้นะครับถ้าในรูปแบบนี้แต่ผู้ชาย หลากไม้ผู้หญิงรับมรดกแบบอาซาบะนี่คือจะได้หน่อยกว่าสี่สองส่วนสามแต่บางที่อาจจะได้มากกว่ามันประเด็น ก่อนหน้านี้ <coughs> อ่ามัดไปตรงนั้น ต่อไปนะครับวัล วัสซุลุสและเศษหนึ่งส่วน สามนะครับเศษหนึ่งส่วนสามเป็นฟารดู อิสไนนีเป็นส่วนแบ่งของคนสองคนหนึ่งอัลอุม หนึ่งก็คือหมาของมายัดอิซาลัมตุฮญับเมื่อใดเทวาหมานั้นไม่ทุกกัน เมื่อใดเทหมานั้นไม่ทุกกันก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสาม ทรัพย์สินแบ่งเป็นสามส่วนได้หนึ่งส่วนนะมาของมัยยัต คำว่าไม่ตกกันนี่หมายความว่าหรือว่าฮาซาอิซาลัมยะกุน ลิลมัยยิตวะลาดุนฮาซาหมายถึง อาดามุน ฮิญาบ อ่าข้างหลังนี้บอกมาฮาซาอาดามุฮัจบิฮัจบิฮา สภาพที่นางไม่ตกกันนะ ตอนไหนอ่ะอิซาลัมยะกุนลิลมัยยิตวะลาดุน เมื่อใดที่ไม่มีสำหรับมัยยัตลูก มัยยัตที่ตายไปคือเป็นผู้ชายเนาะเออผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ มัยยัตที่ตายมาก็มัยยัต มาก็มัยยัตนี่จะได้เศษหนึ่งส่วนสามตอนไหนกับตอนที่ว่ามัยยัตนั้นไม่มีลูก วะลาวะลาดุลอิบนีและก็ไม่มีลูกที่มาจาก ลูกชาย ไม่มีลูกที่มาจากลูกชาย อวิสนานีหรือว่าไม่มีสองคนมาจากอิควะตินวะอัควาตินไม่มีสองคนมาจากพี่น้องชายพี่น้องหญิง ซาวะอุนกานู ไม่ว่าพวกเขานั้นจะเป็นอาชิกออะ ไม่ว่าพวกเขานั้นจะเป็นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเอาลิอาเบนหรือว่าเป็นพ่อเดียวกันคนละแม่เอาลิอุมมินหรือว่าแม่เดียวกันคนละพ่อ ไม่เกี่ยว นะไม่เกี่ยวนะครับ นะคือไม่มีเลยเรียกง่ายๆเนาะไม่มายะนั้นไม่มีลูกไม่มีหลานและก็ไม่มีพี่น้องแม้แต่คนเดียว แสดงว่าเป็นลูกแบบ ลูกโทน ถูกต้องไหม นะคนที่ตายนี่ก็เป็นลูกโทนของหมาเลย เป็นลูกโทนของหมามายัดก็คือบอกว่าเป็นลูกโทนด้วยแล้วก็ไม่มีลูกด้วยยังไม่แต่งงานหรือว่าอาจจะเป็นมันอะไรว่าไปนะ อ่าดังนั้นถ้าว่าสภาพแบบนี้ ผู้ที่เป็นหมานั้นจะได้เศษหนึ่งส่วนสาม ว่าฮัวและมันมันหมายถึงซุลุสนี่ ลิสไนนีฟะซอยดันมินันอิควะตีวัลอัควาตี มินวะลาดิลอุมมี และซุลุสนี้ก็ปรากฏนะครับเป็นส่วนแบ่งให้กับสองคนขึ้นไปเหมือนกันจากอิควาตีจากพี่น้อง จากพี่น้องชายวันอัควาตีและกับพี่น้องหญิง มินวะลาดิลอิบนี พี่น้องชายพี่น้องหญิงมาจากลูกของมาซุกูรันกานูไม่ว่าพวกเขาจะเป็นชาย เอาอินาซันหรือว่าเป็นเป็นผู้หญิงนะไม่ว่าพี่น้องชาย อ่าสองคนนี้จะเป็นพี่น้องชายหรือว่าหญิงเอาคุนาซา หรือว่าเป็น คุณซา คุณซานี่คือคนสองเพศ คนที่มีอวัยวะเพศสองเพศนะ ไม่ใช่กระเทยนะไม่ใช่แปลว่ากระเทย <coughs> อ่าไม่ใช่ว่าคนชายนี่ใช่หญิงไม่ใช่นะแต่ว่ามีอวัยวะเพศสองสองสองอันจริงๆ นั่นก็เรียกคุณาซา อาวิลบะดุกะซาวัลบะดุกะซาหรือว่าส่วนหนึ่งเป็นหญิงส่วนหนึ่งเป็นชาย เข้าใจเนาะ อืมต่อไปนะครับวัสดุสเศษหนึ่งส่วนหกล่ะ เศษหนึ่งส่วนหก ฟารดุซับอันเตนนะเป็นส่วนแบ่งของคนเจ็ดคนอัลอุมประการแรกคือหมา หมาก็มายัด อีกเดียวหมาก็มายัดในตอนที่ไม่มีลูกใช่ไหม ได้เศษหนึ่งส่วนสามแต่ถ้าหากว่ามีลูกหมานี่จะได้เศษหนึ่งส่วนหก หมานี่จะได้เศษหนึ่งส่วนหก อัลอุมมาอัลวะลัด หมา พร้อมกับ ลูกนะถ้ามีลูกลูกของมายัดนะไม่ถึงนะเอาวะลาดิลอิบนีหรือว่าลูกล้านชายนะล้านชายหรือว่าล้านที่มาจากลูกชาย อาวิสไดนี หรือว่า สองคนขึ้นไปฟาซอยดันนะครับสองคนขึ้นไปมีนัลอิควาติวัลอัควาตจากพี่น้อง ชายหรือพี่น้องหญิง <coughs> เวลาฟารกอบัยนะอัชิกออะ <coughs> วะไกริฮิมไม่มีความแตกต่างนะครับระหว่างพี่น้องเดียวกันแม่พ่อเดียวกันแม่เดียวกันและอื่นจากพวกเขา ว่าบัยนะกอนิลบะดีกะซาวัลบะดีกะซาและระหว่างการที่ส่วนหนึ่งเป็นไอ้นั่นเป็นส่วนหนึ่งเป็นไอ้นี่ไม่ถึงส่วนหนึ่งเป็นหญิงเป็นหญิงส่วนหนึ่งเป็นชาย ไม่เกี่ยวกันนะครับ นะคือเท่าเทียมกันเลย นะรู้ว่าส่วนหนึ่งเป็นเป็น เป็นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันส่วนหนึ่งเป็นพ่อเดียวกันคนละแม่คือไม่เกี่ยวข้องมีพี่น้องสองคนขึ้นไป นะก็จะทำให้หมานั้นรับในส่วนแบ่งของ เอ่อเศษสองเอ่อเศษหนึ่งส่วนหกนะครับเศษหนึ่งส่วนหกซุดุส <coughs> ต่อไปวัสดุสลินจัดดะตีอิงดะอาดามินอุม และซุดุสนี้เช่นเดียวกันนะครับจะได้กับผู้ที่เป็นโต ผู้ที่เป็นตัวยิ่งนะ ความหมายของตัวในที่ไม่ถึงอิงดะอาดามินอุมเป็นอุมมุนอุมมีนะ จัดดะ ในขณะที่ไม่มีหมา ก็ให้ ให้ตัวเป็นคนรับนะครับเศษหนึ่งส่วนหก วะลินจัดดะตัยนวะสลาสำหรับตัวยิ่งสองคน ตัวยิ่งสามคน อืมก็ได้เศษหนึ่งสองเหมือนกัน โอเคนี่ก่อนนะครับวะลิบินตินอิบนีมะอาบินติสุลบีลิตักมีลติสุลุซัยนี อัลลอฮฺอาลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์